แฟลชไดรฟ์หรือว่า USB drive นะครับเป็นหนึ่งในอุปกรณ์ที่พกพาสะดวกนะครับแต่ก็แฝงความเสี่ยงสูงเอาไว้ด้วยนะครับผมหลายคนอาจเคยเจอปัญหานะครับแฟลชไดรฟ์คนอื่นเอามาเสียบเครื่องเราโดยไม่ได้ขออนุญาตนะครับหรือไม่ก็มีไวรัสแอบมากับ USB ที่เราโหลดโปรแกรมต่างๆมาโดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับผม วันนี้ผมมีเครื่องมือนะครับหรือว่าโปรแกรมดีๆที่ฟรีเข้ามาให้มาแนะนำกันนะครับผมที่สามารถช่วยปิดกั้นการใช้งาน USB ได้อย่างง่ายดายนะครับไม่ต้องเขียนโค้ดไม่ต้องใช้โปรแกรมแพงๆนะครับผมชื่อว่า ratool นะครับผมหรือ Removable Access Tool นะครับผมโปรแกรมนี้สามารถสั่งปิดพอร์ต USB ทั้งหมดได้เลยนะครับโดยเฉพาะการอ่าน หรือว่า Read Only นะครับผมหรือเปิดการใช้งานตามปกติก็ได้นะครับพร้อมทั้งตั้งรหัสผ่านเพื่อไม่ให้คนที่มาเปลี่ยนค่ากลับได้ด้วยนะครับผม ส่วนรายละเอียดและวิธีการทำเป็นอย่างไรบ้างเราไปดูกันในคลิปได้เลยครับ รู้มากออนไลน์สวัสดีครับโอเคครับวันนี้จะมาสอนการใช้งานโปรแกรม ratool นะครับผมเพื่อป้องกันไม่ให้คนอื่นเสียบ USB เข้ามาในคอมของเราได้ง่ายๆนะครับโอเคไปเริ่มกันเลยนะครับก่อนอื่นครับไปเข้าที่เว็บไซต์โอเค ลิงก์นี้ผมจะทิ้งไว้ที่ด้านล่างด้วยนะครับขั้นตอนก็ง่ายๆครับเพื่อนๆ มันมีวิธีติดตั้งให้อยู่แล้ววิธีการใช้งานนะครับผม เดี๋ยวเรามาไปติดตั้งกันก่อนนะครับดาวน์โหลดโปรแกรมกันก่อนนะครับเลื่อนลงมาที่ด้านล่างเลยนะครับ อยู่ตรงปุ่มตรงนี้นะครับผม มันจะมีพวกดาวน์โหลดตรงนี้อย่าไปโหลดมันนะครับมันเป็นโฆษณาของเขานะครับ โอเคเราเลื่อนลงมาด้านล่างสุดเลยนะครับแล้วก็กดดาวน์โหลดครับ โอเคไฟล์มาแล้วครับก็ติดตั้งได้เลยครับ ผมเอาติดไว้ที่ไดรฟ์ D แล้วกันนะ แตกไฟล์สักครู่ครับ แตกไฟล์มาเรียบร้อยแล้วก็สามารถรันใช้งานได้ทันทีเลยนะครับผม กดดับเบิลคลิกคำว่า ratool x64 ได้เลยนะครับ วิธีการใช้งานก็ง่ายมากนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมขอพับหน้าจอนี้ลงมาก่อนนะครับจะดูง่ายๆนะครับ ตรงตัวเลยนะครับอนุญาตให้อ่านและเขียนได้ก็เขียวปกติอย่างนี้นะครับอนุญาตให้อ่าน USB ได้ แต่ว่าไม่สามารถเขียนได้นะครับ อันสุดท้ายก็คือบล็อก USB ไปเลยนะครับผม เราสามารถกดใช้งานได้มันก็จะบล็อกให้ทันทีนะครับไม่สามารถเสียบ USB ได้นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปลองกดใช้งานนะครับ ถูกบล็อกแล้วนะครับอันนี้ผมกำลังจะเสียบแฟลชไดรฟ์ลงมานะครับ เดี๋ยวลองดูสักครู่ครับ มีเสียงนะครับเราไปดูว่ามี USB เพิ่มมาไหมนะครับ ไม่มีนะครับไม่มี USB โผล่มาเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะไปลองปลดการใช้งานดูครับอ่านและเขียนได้นะครับกดใช้งานครับ เดี๋ยวเราไปดูครับ เดี๋ยวผมเสียบ USB ใหม่อีกทีนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับมาแล้วครับ USB ใหม่มาแล้วนะครับผม ก็ประมาณนี้เลยครับง่ายๆครับอ้อมีลูกเล่นอีกอันหนึ่งก็คือสามารถตั้งรหัสผ่านได้ด้วยนะครับเรามาตั้งค่าตรงนี้ได้นะครับ เปลี่ยนรหัสผ่านได้นะครับเพื่อนๆก็กำหนดรหัสผ่านอะไรไปก็ได้นะครับ เช่นผม เปิดไปก่อนนะครับไม่ได้ตั้งอันนี้ปกติ ผมเขียนว่ารู้มากออนไลน์นะครับผม พิมพ์คำใบ้รหัสผ่านนะครับ เป็นตัวอย่างนะครับผมลองทำให้ดูเฉยๆนะครับกดยืนยันครับ เมื่อตั้งรหัสผ่านเสร็จแล้วนะครับคราวนี้เราจะใช้งานแล้วก็กดบล็อกได้เลยนะครับแต่ว่าขั้นตอนนี้มันจะยังไม่ให้ใส่รหัสนะครับผมมันจะให้ใส่รหัสตอนที่เราปิดเปิดโปรแกรมใหม่เท่านั้นนะครับกดใช้งานครับ โอเคเดี๋ยวไปดู USB ครับ นี่ก็มองไม่เห็นแล้วนะครับไดร์ผมก็มองไม่เห็นแล้วครับเสียบใหม่ก็จะไม่ขึ้นแล้วนะครับเดี๋ยวคอยดูครับ เสียบใหม่ก็ไม่ขึ้นแล้วนะครับ แต่ว่าพอจะเปิดเนี่ยก็คือสามารถกดใช้งานได้ปกติครับ ถึงแม้เราใส่รหัสผ่านอยู่ใช่ไหมครับกดใช้งานก็ ใช้ได้ครับ ไอ้รหัสผ่านที่เราตั้งเมื่อกี้ถ้าเราปิดปุ๊บใช่ไหมครับแล้วเราเข้าใหม่ มันถึงจะใช้ได้นะครับผม เปิดก่อน เดี๋ยวไปหน้าจอแล้วกันครับได้ใช้งานง่ายๆ เปิดมาปุ๊บเห็นไหมครับเพื่อนๆมันหารหัสผ่านแล้วครับ เมื่อเราบล็อกเรียบร้อยใช่ไหมครับกดบล็อกปุ๊บ โอเคนะครับผม แล้วก็กดปิดไปเลยครับ เดี๋ยวเสียบแฟลชไดรฟ์ให้ดูนะครับ ไม่เห็นแล้วครับไม่เห็นแฟลชไดรฟ์แล้วครับผม ก็วิธีใช้งานก็ง่ายๆครับก็เหมือนเดิมครับเข้ามาก็ ปลดล็อกแล้วก็กด Apply ครับ แค่นี้เลยครับ ยังไงก็ไปตั้งภาษาได้นะครับเมื่อกี้ผมเปลี่ยน รหัสไปปุ๊บมันก็เลยหายไปเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับยังไงก็ไปลองใช้กันดูนะครับ ก็โปรแกรมนี้เรียกได้ว่าใช้งานง่ายมากนะครับ แล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะครับแม้แต่นิดเดียวนะครับผม หลายคนดูอาจจะมีคำถามน่าสงสัยนะครับก็คือถ้าเรากด ไม่ใช้เขาเรียกว่าอะไรนะกด บล็อกไดรฟ์ USB ไปแล้วเนี่ยไดรฟ์อื่นมันจะใช้ได้ด้วยไหมนะครับ ก็คือที่ผมทำให้ดูเนี่ยมันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ มันจะไดรฟ์อื่นจะใช้งานได้ปกติครับไม่ว่าจะเป็นเมาส์คีย์บอร์ดไมค์ของผมหรือว่าลำโพงของผมเนี่ยก็ใช้งานได้ปกตินะครับ มันจะไปล็อกไดรฟ์ USB ที่ทำการอ่านและเขียนไฟล์เท่านั้นนะครับผม หรือว่าอุปกรณ์ที่เป็น USB storage เท่านั้นนะครับหรืออุปกรณ์ที่เก็บข้อมูลเท่านั้นนะครับที่เป็นเสียบ USB นะครับมันก็จะใช้ไม่ได้นะครับก็ถ้าเพื่อนๆเอา external hard disk มาเสียบก็ใช้ไม่ได้เหมือนกันนะครับผม ก็คล้ายๆกันนะครับแฟลชไดรฟ์ก็ใช้ไม่ได้นะครับผม หรือมือถือที่เสียบข้อมูลอยู่นะครับก็จะใช้ไม่ได้นะครับที่โอนถ่ายข้อมูลเช่นเอา iPhone มาเสียบหรือว่า Android มาเสียบนะครับก็ใช้งานไม่ได้เหมือนกันนะครับ ส่วนเมาส์คีย์บอร์ดอย่างที่บอกไปก็ใช้งานได้ปกตินะครับ USB Wi-Fi Printer USB เสียงใช้ได้หมดเหมือนเดิมนะครับผมไม่หลุดไม่เด้งหลุดแน่นอนนะครับ แต่ถ้ามีและอีกคำถามหนึ่งนะครับถ้ามีคนมาเสียบแฟลชไดรฟ์ค้างไว้ก่อนที่เราจะกดบล็อกล่ะก็คือเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับผมมันแค่จะมองไม่เห็นแค่นั้นเองนะครับ แต่ว่าไฟล์อะไรก็ยังมีอยู่ปกตินะครับ แต่ ทางที่ดีนะครับผมแนะนำว่า ให้ดึงแฟลชไดรฟ์ออกก่อนดีกว่านะครับผมอย่าไปเสี่ยงมันเลยนะครับ ให้ใช้งานได้ก่อนนะครับผม อย่าไปเสี่ยงมันเลยนะครับเสียบเข้าเสียบออกนะครับกดโปรแกรมดึง USB ออกดีก่อนดีกว่า เผื่อว่าไฟล์มันจะหายได้นะครับกันไว้ดีกว่าแก้นะครับผมโปรแกรมนี้ก็เหมาะมากนะครับการป้องกันแฟลชไดรฟ์แปลกปลอมโดยไม่ต้องกลัวว่าคอมจะใช้งานไม่ได้นะครับลองโหลดไปใช้กันดูนะครับถ้ามีปัญหาอะไรเพิ่มเติมนะครับสามารถคอมเมนต์ถามมาได้เลยนะครับผมยินดีตอบให้ทุกคำถามนะครับแต่ว่าอาจจะตอบช้าไปบ้างบางครั้งมันไม่เห็นจริงๆนะครับเพราะระบบการแจ้งเตือนของ YouTube เขาก็มี delay บ้างนิดหน่อยนะครับผม ยังไงก็ถ้าเจอคำถามไหนผมหาคำตอบได้ผมจะรีบตอบทันทีเลยนะครับโอเคคลิปนี้จบแล้วครับขอบคุณที่รับชมครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ